พานสวยมากจ้ะกวิตา ครูเพิ่งสังเกตนะว่าเธอไปตัดผมมา ค่ะ พอดีว่าหนูค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเองนะคะ ก็เลยอยากเปลี่ยนแปลง ตายแล้วเกรซมานี่สิ นี่แกตัดผมทรงอะไร อย่างกับพวกสาวทอมบอย ก็ใช่นะสิแม่ เกรซอยากเป็นทอม ฮะ เกรซ นี่แกไม่ได้บ้าไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เลยแม่ เกรซไม่ได้บ้า เกรซพบตัวตนของตัวเองแล้ว ตัวตนอะไรของแก แกกำลังทำให้แม่ผิดหวังมากนะ ที่แม่พูดแบบเนี้ย แม่กำลังไม่เข้าใจเกรซมากกว่า เอ๊ะ นี่ยายเกรซ เกรซ แกกลับมานี่นะยายเกรซ
ฉันว่าจะถามแกตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ทรงผมใหม่แกเหรอเกรซ
ใช่แพรว แล้วฉันก็อยากเป็นทอมด้วย
เฮ้ย ฉันได้ยินอะไรผิดหรือเปล่า
ฉันพูดจริงนะแพรว ที่ฉันตัด เพราะฉันจะเป็นทอม
ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อก่อนแกทั้งรัก ทั้งหวงผมตัวเองอย่างกับอะไรดี แต่เอาเถอะ แกอยากเป็นอะไร ฉันก็จะ support แก
ก็มีแต่แกแหละเพื่อนที่เข้าใจฉันน่ะ แม่ฉันไม่เข้าใจฉันสักนิดเลย
เฮ้ยเกรซ ไม่เอาน่ะ แกอย่าทำหน้าเบื่อโลกแบบนั้นสิ ฉันว่านะ แกให้เวลาแม่แกสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย เอาเถอะ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่ แม่ก็คาดหวังกับฉันมาก ฉันก็พอเข้าใจอยู่หรอก เกรซ กระโปรงแม่เคยซื้อไว้ให้ตั้งเยอะ ทำไมแกไม่ใส่ แล้วนี่แกจะไปไหน จะไปออกกำลังกายนะแม่ ร่างกายมันจะได้ดูแข็งแรงไม่อ่อนแอน นี่ลูกจะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ แกจะไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเกรซ ไม่เปลี่ยนแม่ เกรซบอกแม่แล้วไง ว่าเกรซเจอตัวตนของตัวเองแล้ว อ้าวแพรวอรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นี่แกมาจ็อกกิ้งเหมือนกันเหรอ
เปล่าหรอก ฉันออกมาซื้อของน่ะ เหนื่อยน่าดูนะเกรซ อ่ะ นี่น้ำ
โอ้โห thank you ครับผม อ้าวนึกว่าใคร สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ชพักตาพีทมาเข้ามาข้างในค่ะ
รบกวนหน่อยนะคะคุณวิไล เห็นว่าเป็นวันอาทิตย์ก็เลยแวะมาค่ะ เอ แล้วนี่หนูเกรซอยู่ไหนซะล่ะคะ ตาพีทน่ะ อยากเจอมากเลย รบเร้าให้มา
น่าจะอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวฉันไปตามให้นะคะ เกรซเกรซเอ้ย เอ้าไม่ได้อยู่ข้างบนหรอกเหรอแย่ละสิหรือว่าใส่ชุดพันนั้นไปออกกำลังกายตั้งแต่เช้ามืด
ว้ายตายแล้ว นี่หนูเกรซจริงๆเหรอคะเนี่ย
คุณพิมพ์ชพักอย่าเสียเวลาเลยค่ะขออภัยด้วยนะคะถ้าจะมาเพื่อจับคู่เกรซเกรซขอผ่านค่ะเอ๊ะยายเกรซแกพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไงแม่นี่มันยุคไหนไม่มีการคุมถุงชนแล้วและอีกอย่างนะตอนเนี้ยเกรซไม่ใช่ผู้หญิงปกติเกรซเป็นทอมเกรซไม่ชอบผู้ชายคุณพิมพ์ชพักแล้วก็พี่พีทไม่ควรมาเสียเวลากับเกรซ
ตายจริง ฉันจะเป็นลม คุณวิไลคะ ทำไมไม่บอกฉันล่วงหน้าก่อน ไปลูกพีทกลับ
แม่ครับแต่พีทยังไม่ได้ขอไลน์ขอเฟซน้องเกรซเลย
จะขอทำบ้าอะไรล่ะลูก เขาไม่ได้ชอบผู้ชาย เขาประกาศอยู่เมื่อกี้นี้ ไปกลับบ้าน
แม่ครับแต่ว่า
มากลับเถอะลูกเชื่อแม่
เฮ้ยยายเกรซนะยายเกรซ แม่เกรซบอกแม่ไปหลายรอบแล้วนะทำไมแม่ยังไม่เข้าใจในตัวเกรซให้ตายเถอะนี่ฉันปวดหัวกับแกมากเลยนะคนรวยๆมาหาถึงบ้านแทนที่จะคว้าเอาไว้ก็เกรซบอกแม่แล้วไงว่าหัวจิตหัวใจของเกรซตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเกรซน่ะไม่ได้ชอบผู้ชายอีกแล้วนะ
เกรซนี่แกพูดแบบนั้นกับพี่พีชสุดหล่อเลยเหรอ
<laughs> ก็ใช่อะดิแพรวคุณพิมพ์ชพักนะลุกกลับบ้านแทบไม่ทันอ่ะคงหัวเสียหน้าดู
แหมก็แหง่ล่ะ หน้าหงายไปเลยอ่ะ
อันที่จริงที่ฉันเบนจิตใจมาเป็นทอมน่ะมันก็มีเหตุผลอยู่นะ พี่อู๋คะนี่เราก็คบกันมา3 ปีแล้วนะวันเกิดปีนี้พี่อยากได้อะไร
ไม่ต้องหรอกนะแค่ได้อยู่กับเกรซพี่ก็ดีใจมากแล้ว
ถึงแม้จะบอกว่าไม่อยากได้อะไรก็เถอะแต่เกรซก็อยากมาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่พี่ตื่นนอนแบบนี้ล่ะ พี่อู๋นี่พี่เกรซเกลียดพี่ ไม่มีความเจ็บปวดใดๆบนโลกใบนี้ที่จะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้เพราะเรื่องวันนั้นสินะเราถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เกรซเช้าวันนี้แม่สั่งเสื้อผ้าออนไลน์แบบทะมัดทะแมงให้แกหลายตัวเลยนะแกน่าจะชอบแม่ทำไมแม่ดูแปลกๆไปมีอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอกก็แค่แม่มาคิดดูแล้วแม่ควรยอมรับในการตัดสินใจของแกไม่ว่าแกอยากเป็นอะไรขอแค่แกเป็นคนดีก็พอแม่ขอบคุณนะแม่ที่เข้าใจเกรซแล้วอ่ะเกรซไม่เคยโกรธแม่เลยนะเกรซรักแม่มานี่มาเกรซแม่อยากให้แกรู้ไว้นะถึงแม้แม่จะเจ้ากี้เจ้าการไปสักหน่อยแต่ว่าแม่รักแกที่สุด
เสาหลักของครอบครัวนี้คือชายที่ชื่อว่ากิจ เขามีอาชีพขับแท็กซี่ ส่วนภรรยาของเขาชื่อว่าพา เธอเป็นแม่ค้าขายผัก ส่วนนี่คือพัดลูกชายคนสุดท้องคนเดียวในครอบครัวนี้ และนี่คือชมพู่พี่สาวคนโต เธอทำงานในร้านอาหารคาเฟ่แห่งนี้ ส่วนนี้ก็คือชมพูน้องสาวคนรอง เธอทำงานที่ร้านเสริมสวย ส่วนน้องสาวคนที่สามชมพิงค์เธอเป็นพนักงานบริษัท เอาตาพัดว่ายังไงจ๊ะลูกชายแม่กลับมาเนี่ยเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยครับคุณแม่ผมน่ะไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรแล้วอ่ะ พัดคนดีของแม่เรียนมามันก็เลยเหนื่อยใช้สมองเยอะเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้ลูกส่วนจานชามก็ให้พวกพี่สาวลูกล้าง เอ้าจะโหทำไมแม่สามใบเถาพวกเราน่ะไม่ได้เรียนไม่ได้ใช้สมองใช้แรงงานเท่านั้นเอง คุณแม่คะพวกเราต้องเรียนแค่ม.6 เพื่อออกมาทำงานส่งไอ้พัดเรียนยังต้องมาล้างจานให้มันอีกเหรอ ชมพิงค์มันจะมากไปแล้วนะเรียกน้องว่าไอ้เอ้ยได้ยังไง หลังจากนั้นพัดก็เรียนจบและเป็นวิศวกรแต่ก็ยังไม่วายเอานิสัยที่ถูกตามใจมาใช้ ไม่รู้ล่ะพี่ชมพิงค์ผมเพิ่งทำงานยังไงพี่ก็ต้องออกรถให้ นี่ไอ้พัดให้มันน้อยๆหน่อยนะรถเดียวที่ฉันจะออกให้แกก็คือรถดีเท่านั้นแหละ ได้คุณแม่ต้องรู้เรื่องนี้แน่ในเมื่อผมพูดดีๆแล้วพี่ไม่ทำให้ก็ อย่ามาเรื่องมากน่ะชมพิงแกทำงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนมีหลักฐานอยู่คนเดียว แม่ขอสั่งเลยนะแกจัดการให้น้องซะ คุณแม่นะคุณแม่ลำเอียงแถมตามใจไอ้เจ้าพัดจนมันเสียผู้เสียคนหมดแล้ว ได้เลยค่ะในเมื่อรักนักรักหนาลูกชายเนี่ย
พี่รู้เรื่องที่คุณแม่ลำเอียงน่ะแต่จะแก้เผ็ดจะทำยังไง
ก็ไม่เห็นจะยากนี่พี่ชมพูในเมื่อทั้งพ่อทั้งแม่เขารักแต่ลูกชาย
เฉลยมาเถอะพี่งง นั่นน่ะสิชมพิงมีวิธีที่จะทำให้แม่รู้สึกได้ด้วยเหรอ
มีสิพ่อยังไม่เท่าไหร่โดยเฉพาะแม่นี่ล่ะเราต้องจัดให้เขาตามที่เขาชอบ
จัดให้ตามที่ชอบ
หลังจากวันนั้นเนี่ยทั้งสามก็ลางานพร้อมๆกัน1วัน อุ๊ยตายแล้วถึงขนาดต้องเปิดตามามองเนี่ย
ทางนี้ก็เช่นกันค่ะถึงขนาดต้องหยุดคุยเรื่องเลิกกัน
เอาล่ะแก๊งทอมบอยมาแล้วไปหาคุณแม่กัน
โอเค จะเจ๊พาดูนู่นสิ
ไหนอะไร คุณแม่ฮะตอนนี้ก็มีลูกชายทั้งบ้านแล้วถึงกับตะลึงเลยเหรอ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ชอบลูกชายไม่ใช่เหรอฮะหวังว่าคงจะถูกใจ
นี่ประชดแม่ใช่ไหมชมพู่ชมพูชมพิง
ว้าวสาวหล่อสาวเท่ผีที่สี่แยกถึงกับหยุดเดิน ไม่เอาค่ะพี่พัดนิ่มน่ะไม่อยากไปดูแลผู้ใหญ่ตอนแก่เราแยกบ้านเถอะนะคะ นะคะรถพี่ก็มีแล้วจะไปอยู่ไหนก็ได้
จ้ะก็ดีเหมือนกันพี่เองก็ไม่อยากรับภาระเรื่องพ่อแม่เวลาแก่หรือเจ็บป่วย โธ่อะไรกันเนี่ย พัด ติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ
พา ผมว่าไอ้เจ้าพัดน่ะ มันหนีไปกับแฟนมันแล้วล่ะ
เอ๋
ไม่แปลกหรอกก็เราดันเลี้ยงลูกชายเป็นเทวดาซะแบบเนี้ย
ฮ่ายในที่สุดก็รู้ตัวสักทีนะคะ
ไม่ต้องน้อยใจไปฮะ คุณพ่อคุณแม่ ลูกชายยังเหลืออีกตั้ง3 คน
ฮ่ายก็ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมหรอกนะคะ แต่ทีเนี้ยเห็นหรือยัง ที่เจ้าพัดนิสัยเสียแบบเนี้ย มันก็มาจากที่พ่อกับแม่ลำเอียงรักแต่ลูกชายนั่นแหละค่ะ เอาล่ะเอาล่ะทั้งสามคนแม่เข้าใจแล้ว
มันก็จริงนะ ที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยใส่ใจลูกทั้งสามคนเลย
แม่กับพ่อขอโทษก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรฮะ พวกเราได้งานพิเศษที่บาร์โฮส ต่อไปเนี้ย พวกเราจะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เอง
และนี่ก็คือเรื่องราวของครอบครัวนี้และสาวทอมบอยที่ดูเหมือนว่าพ่อและแม่จะจ่อยไปแล้ว ฉันชื่อมีมี่ เป็นสาวร่าเริง แสนซน ส่วนพี่สาวฉันโมโม่ถึงเธอจะเป็นสาวทอมบอย แต่เธอก็มีความเงียบขรึมแบบผู้ใหญ่ พี่โมโม่กับฉันน่ะมาติวเตอร์ด้วยกันประจำ แต่แปลกตรงที่ฉันเรียนไม่เก่งเท่าพี่โมโม่สักที ลืมบอกไปเราเป็นฝาแฝดกันนะคะ แตกต่างไหมล่ะ พี่โมโม่น่ะเขาชิวๆเลยกับเรื่องเรียน
วันนี้มีสอบเก็บคะแนนนะจ๊ะ เวลาทำข้อสอบ1 ชั่วโมงจ้ะ หมดเวลาแล้วจ้ะ วางปากกาดินสอลงนะ แล้วด้านหลังส่งกระดาษคำตอบขึ้นมาข้างหน้าจ้ะ
มีมี่ นี่เราเป็นอะไรไปน่ะ เฮ้ย พี่โมโม่ ก็หนูรู้สึกว่าหนูอาจจะสอบไม่ได้อ่ะ ถ้าได้0 คะแนน มีหวังโดนขำยันลูกบวชแน่ๆ อ๋อ ไม่มีปัญหาหรอกน่า เรื่องนั้นน่ะ ให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง
วายวายต่างกันชะมัด พี่สาวเธอได้100 คะแนนเต็ม
หน่อยแน่เลิกหัวเราะเยาะกันสักทีได้0 คะแนนน่ะมันผิดตรงไหน
ไม่ผิดหรอก แต่เธอเนี่ยมันคือโนบิตะในร่างผู้หญิง
แหมบังเอิญว่าแถวนี้ก็มีใจแอนในร่างผู้หญิงอยู่ด้วยนะ เอ้าไงพร้อมใจกันเงียบกริบโดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ถนัดด้านวิชาการ ก็เลยอยากจะมาเอาดีทางด้านนาฏศิลป์เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณครูมีมี่น่ะอยากเป็นนางรำค่ะ
เอาเถอะจ้าครูจะไม่ปิดกั้นความตั้งใจของเธอ แต่เธอก็ต้องพยายามนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณครู ดูท่าว่าจะต้องฝึกกันอีกเยอะเลย
ว้าวถ้วยฟู ดูสิ พี่สาวเขาไทเก๊กให้ดูล่ะ
อะเอ๋ไทเก๊กแสดงว่าพี่เนี่ยรำห่วยมากใช่ไหม มีมี่รำต่อไป
ถ้วยฟูไม่ใช่ไทเก๊กดอก ที่จริงพี่สาวเขารำสวยมากเลย
เอ๊ะทำไมกลับหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้นี่พี่โมโม่ทำอะไรหรือเปล่าคะ ทำอะไรพี่ก็อยู่ท่าเดิมเนี่ยมีมี่ ถ้าอย่างนั้นหนูก็คงรำดีขึ้นแล้วละมั้งกลับบ้านกันดีกว่าพี่โมโม่
นี่ดูโน่นสิ อะไรเอ่ย ไม่เข้าพวก
แปลกแฮะก็เรารำดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะทำไมทุกคนถึงได้โห่ร้องล่ะ
เก่งมากเลย เธอรำได้สวยสุดๆ มีมี่ นะนั่นสิ รำสวยแบบไม่เคยพบเคยเจอเลย
จริงเหรอ ดีใจจัง
การรำของเธอยังไม่โอเคจ้ะ ไม่เชื่อเธอดูในคลิปนี่สิจ๊ะ
จริงด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นที่พวกนั้นชมก็เป็นมารยาทแน่นอนเลย แต่คุณครูอย่าเพิ่งปิดกั้นความสามารถของหนูนะคะ หนูจะพยายามมาซ้อมทุกเย็น
ได้อยู่แล้วจ้า พยายามเข้านะ
พี่โมโม่ฝีมือพี่แน่ๆ ตอนเนี้ยหนูรู้ทันแล้ว แต่ว่ามีมี่ที่พี่ทำไปน่ะ หนูเข้าใจ แต่ว่าให้คนอื่นเขาชมหนูจากความสามารถหนูดีกว่านะ
ยายมีมี่รำสวยขึ้นเยอะเลยอะ
ใช่ใช่บูบี้นางไม่ได้แล้ว นางรำโรงเรียนนี้คนไหนวะที่เอ็งปิ๊ง
ก็คนทางซ้ายมือสุดไง เดี๋ยวดักรอขอไลน์แป๊บ
เฮ้ย คนนี้หน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าบุคลิก
ก็แน่สิ นั่นน้องสาวฝาแฝดฉัน อยากได้ไลน์มาขอกับฉันสิ
ฮะเฮ้ยเพื่อน นึกขึ้นได้ ต้องรีบกลับโรงเรียนไปกันเถอะ
ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย